สุดยอด unseen พิษณุโลก ด้วยธรรมชาติที่งดงาม รายล้อมด้วยภูเขาหินปูนดึกดำบรรพ์กิจกรรมส่งเสริม และเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง Bike Rally Sport Tourism 2024 สนามที่ 3 17-18 สิงหาคม ณ ชุมชนบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ท่องเพลินชุมชนเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ตื่นตาฝูงค้างคาวโบยบินนับล้านตัว ห้ามพลาด ต้องมาเช็คอิน เส้นทางปั่นจักรยาน ทุ่งนาป่าเขาและลำธาร พร้อมทั้งสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด Bike Rally Sport Tourism 2024
มาร่วมการสัมผัสเสน่ห์วิถีชุมชนและธรรมชาติ ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งใน Bike Rally Sport Tourism 2024 แล้วมาพบกันนะคะ